ฟังที่มาที่ไป เพราะอะไรป๋าเป็ดของเราถึงได้มากำกับหนังเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ
แต่ถามว่าถ้าวันนี้พร้อมยังเต็มร้อยสตาร์ทแล้วพอสตาร์ทแล้วต้องทำเลยเราคิดว่าเออเราอยากทำหนังโรแมนติก comedy สักเรื่องนึงก็เลยเอาเรื่องนี้มาคุยกับเซเจียงโอ้โหเสียดีเลยโอเคเลย ไม่ต้องตอบโจทย์อะไรเลยพอก่อนบ่ายหนูพี่อ๋อหนังเป็ดมันนี่ว่า หนังตลกนี่ว่าก่อนบ่ายใช่ไหมคนก็จำได้ก็มีแฟนกันอยู่
แปะชื่อหนังว่าก่อนบ่าย อย่างนี้มันก็เหมือนกับรายการก่อนบ่ายคลายเครียดสิคะป๋า แล้วอย่างนี้มันจะแตกต่างกันยังไงล่ะคะป๋าขา
มันไม่ต่างก็คือคำว่าก่อนบ่ายเหมือนกันแต่ความแตกต่างเขาเรียกความเหมือนที่แตกต่างมันแตกต่างกันตรงไหนสเกลของทีวีมันเล็ก production มันน้อยไม่เหมือนหนังหนัง production เยอะ เสื้อผ้าเยอะตัวละครเยอะตลกในทีวีมีสิบสี่คนแต่ในหนังมีสี่สิบคนในทีวีเราทำเราเคยทำไหมว่าเรื่องรักนะพ่อต๊ะติ๊งโหน่งเราก็ไม่เคยทำเรื่องนี้เราไม่เคยทำฉะนั้นแก๊กมันก็คนละแบบถามว่าเหมือนไหมเหมือนแต่ความเหมือนที่แตกต่างมันแตกต่างกันสเกลมันก็ต่างกันแล้วฉะนั้นบอกเรื่องนี้ หนุกหนาน
ดอยเต่าบ้านเฮากัน
อ่ะได้ฟังอย่างนี้แฟนๆก่อนบ่ายคงอุ่นใจกันนะคะ
หา
ป๋าเป็ดการันตีว่าฮาคนละแบบ อย่างนี้ต้องพาไปติดตามกันในโรงภาพยนตร์กับก่อนบ่ายเดอะมูฟวี่รักนะพ่อต๊ะติ๊งโหน่ง
ตากแดด
ฮาต้อนรับปีใหม่ค่ะ
คน ระคำมันแสงชอกช้ำทำงานหาเงิน
เป็นไงครับ เห็นตัว